万華鏡 Sharingan。
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับมาสอนพับเนตรวงแหวนกระดาษนะครับผมฟิงนี่แบบนี้เลยนะครับผมแฟนๆ Naruto ก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมเนตรวงแหวนนะครับผมของตระกูลอุจิวะนะครับผมนี่อันนี้นะครับผมก็จะเป็นเนตรวงแหวนขั้นไหนไม่รู้นะครับผมพี่นนท์ก็จำไม่ได้นะนี่แต่สวยมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันได้เลยโอเคขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกระดาษสีดำมานะครับผมอันนี้จะเป็น20เซนติเมตรคูณ20เซนติเมตรนะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้เราพับครึ่งสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับขอบชนขอบนะครับผมมุมชนมุมนะครับ โอเคเล็งได้ตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับจากนั้นก็เปิดออกมานะครับ จากนั้นให้เราพับอีกข้างหนึ่งนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็รีด ปึ๊บนี่โอเคจากนั้นเปิดออกมานะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเอามุมด้านล่างกับด้านบนนะครับผมพับเข้ามาชนขีดตรงกลางนะครับในลักษณะนี้แล้วก็รีดปึ๊บ นี่แบบนี้นะครับจากนั้นก็พับอีกหนึ่งทบนะครับขอบนอกชนขีดในนะครับ ปึ๊บ นี่โอเคจากนั้นเราก็รีด เนตรวงแหวนกระดาษพับง่ายๆนะครับผมโอเคจากนั้นเปิดออกมานะครับนี่ ก็จะได้ขีดแบบนี้3ขีดนะครับจากนั้นให้เราพับมุมนี้นะครับผมมาชนขีดด้านในนะครับพับตามขีดได้เลยนะครับนี่ พับตามขีดได้เลยนะครับ2ทบ รีด3ทบนะครับผมรีดนี่แบบนี้เลยนะครับผมให้เราทำเหมือนกันเลยนะครับผม2ข้างนะครับ โอเคนี่พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านมานะครับเราจะเอามุมสองข้างนะครับผมพับเข้ามาชนขีดตรงกลางนะครับนี่พับเข้ามาแบบนี้เลย ปึ๊บนี่จากนั้นเราก็รีด ปึ๊บ นี่นะครับให้เราพับแบบนี้ทั้งสองข้างเลย พับเข้ามาปุ๊บนี่เท่ากันนะครับสองข้าง จากนั้นเราก็รีด ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับโอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะพับเฉียงแบบนี้นะครับนี่ตั้งแต่มุมตรงนี้นะครับนี่เราจะเอามุมตั้งแต่มุมตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะครับพับเฉียงเข้ามาเลยนะครับ พับเข้ามาปึ๊บ แล้วก็รีด ปึ๊บนี่ ให้เราพับในลักษณะนี้นะครับเห็นไหมจากมุมตรงนี้นะครับผมมาถึงมุมตรงนี้นะพับเข้ามาแบบนี้เลย ทั้ง4มุมนะครับเกมมุมนี้ได้แล้วเราเปิดออกมานะครับจากนั้นเราก็พับมุมนี้มาถึงมุมนี้นะครับพับเฉียงเข้าไปแบบนี้เลยปึ๊บ ปึ๊บนี่โอเคเล็งได้ตรงแล้วเราก็รีดนะครับปึ๊บ นี่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผมให้เราทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ ปึ๊บนี่โอเคครับผมพอเราพับได้ทั้ง4มุมก็จะได้หน้าตาแบบนี้แล้วก็พลิกกลับมานะครับปึ๊บนี่เห็นไหม ก็จะเหมือนกันแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับตรงนี้มันจะมีขีดอยู่นะครับผมเห็นไหมขีดบนขีดล่างนะครับให้เราเอานิ้วแหย่เข้าไปนะครับแล้วก็รีดตรงนี้หน่อยนะครับปึ๊บ นี่ให้เรารีดทั้งสองข้างเลยนะครับ รีดตามเส้นตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่เห็นไหมมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับเวลาเราเปิดนี่เปิดแบบนี้ปึ๊บ นี่แบบนี้นะครับผมโอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราเปิดกลับมาก่อนนะครับเปิดออกมาปึ๊บ เปิดบนออกเปิดล่างออกนะครับนี่ ให้เราวางไว้ในลักษณะนี้นะครับจากนั้น นะครับให้เราตัดกระดาษมานะครับผม15 คูณ 7นะครับนี่ความยาว15เซนติเมตรความกว้าง7เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะมาวาดดวงตาด้านในนะครับแล้วก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้แล้วก็มาติดตรงนี้นะครับผมโอเค อันนี้ให้เราวางไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาพับอันนี้ก่อนนะครับให้เราพับครึ่งแนวยาว1รอบนะครับ ปึ๊บนี่เล็งได้ตรงแล้วก็รีดเลยนะครับ จากนั้นเปิดออกมาแล้วก็พับครึ่ง แนวสั้นอีก1รอบ ปึ๊บ แล้วก็รีดนะครับ โอเคเปิดออกมานะครับ จากนั้นให้เราพับเฉียงเหมือนเดิมเลยนะครับผมจากมุมนี้มาถึงมุมนี้นะครับให้เราพับเฉียงในลักษณะนี้เลย ปึ๊บ นี่ให้เราพับในลักษณะนี้นะครับเห็นไหมทั้ง4มุมเลยนะครับก็จะได้เหมือนกันเลยนะครับโอเคเราพับในลักษณะนี้ทั้ง4มุมนะครับได้แล้วปึ๊บ ปึ๊บนี่โอเคนะครับผมให้เราพับในลักษณะนี้นะครับจากนั้นให้เรานำกรรไกรนะครับผมตัดตามเส้นได้เลยนะครับก็จะได้สี่เหลี่ยมนะครับผมโอเคให้เราทำการตัดตามเส้นได้เลย ปึ๊บนี่ให้เราตัดออกมาในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับผมโอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะวาดรูปเป็นดวงตานะครับแล้วเอามาติดไว้ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะลงล็อกตรงนี้พอดีเลยนะครับมันจะเท่ากันปุ๊บนี่แบบนี้นะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็มาวาดรูปดวงตากันนะครับผมเป็นเนตรวงแหวนนะครับนี่ในลักษณะนี้นะครับเนตรวงแหวนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมวงกลม ระบายสีแดงนะครับผมก็จะวาดจุด3จุดนะครับผมนี่เป็นในลักษณะนี้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับผมขั้นตอนนี้ใครจะวาดเป็นเนตรอะไรนะครับก็จะมีหลายเนตรนะครับผมก็จะมีเนตรวงแหวนธรรมดานะครับผมเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผานะครับผมก็จะเป็นเนตรเทวีสุริยานะครับผมก็เยอะนะครับเนตรสังสาระก็สวยนะครับผมของเพนนะครับแล้วก็เมฆจุตินะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็แล้วแต่ความชอบนะครับ โอเควิธีการวาดนะครับพี่นนท์ก็จะเอาเป็น อันนี้มาวาดนะครับมันจะได้กลมนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ นี่ที่มันมีดินสอนะครับผมแล้วก็บังคับได้นะครับโอเค วาดนะครับเราก็อันนี้นะครับผมจิ้มจุดศูนย์กลางนะครับปุ๊บนี่ เราก็กะเอานะครับผมว่าเราจะเอาประมาณนี้นะครับนี่ปุ๊บ แบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็วาดไปนะครับปุ๊บ นี่เห็นไหม มันจะกลมพอดีเลยนะครับผมกลมดิกเลยนะครับนี่โอเค จากนั้นนะครับพอเราวาดวงกลมได้แล้วนะครับเราก็จะวาดวงกลมเล็กๆข้างในตรงกลางอีก1วงกลมนะครับปุ๊บเราก็บีบลงมาปุ๊บนี่ วงกลมตรงกลางอีก1อันนะครับในลักษณะนี้เลยโอเค อีกอันนึงนะครับผมเป็นวงกลมข้างในนะครับนี่แบบนี้นะครับ โอเคให้เราวางในลักษณะนี้ปุ๊บ นี่แบบนี้นะครับจากนั้นเราก็วาดปุ๊บ ปุ๊บนี่ให้เราวาดในลักษณะนี้นะครับจากนั้นเราก็วาดวงกลมเล็กๆนะครับผมตรงนี้นะครับ1จุด2จุด3จุดนะครับผมเป็นเนตรวงแหวนแบบนี้เลยนะครับโอเค ปึ๊บนี่ให้เราวาดในลักษณะนี้นะครับเห็นไหม วงกลมรอบนอก1อันนะครับข้างใน1อันแล้วก็ข้างในสุดอีก1อันนะครับผมแล้วก็วาด เป็นวงกลมตรงนี้นะครับแล้วก็มีเขี้ยวนะครับผมแบบนี้นะครับนี่ให้เราวาดแบบนี้เลยโอเคจากนั้นนะครับผมเป็นขั้นตอนลงสีนะครับขั้นตอนลงสีนะครับผมนี่ขอบตรงนี้นะครับพี่นนท์ก็จะใช้เป็นสีดำนะครับสีดำนี่ เราก็จะวาดในลักษณะนี้เลยนะครับวาดสีดำไปก่อนนะครับแล้วก็ลงสีดำสีดำแล้วก็ลงสีแดงนะครับผมตรงกลางแบบนี้นะครับเห็นไหมโอเค ขั้นตอนนี้นะครับผมให้เราลงสีได้เลย นี่นะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้เราลงสีในลักษณะนี้ก่อนนะครับนี่เริ่มสวยแล้วนะครับจากนั้นนะครับผมเราก็ลงสีแดงได้เลยนะครับผมลงสีแดงตรงนี้กับตรงนี้นะครับให้เต็มดวงตาเลยนะครับอันนี้สีแดงพี่นนท์หมดนะครับพี่นนท์ก็จะผสมสีเอานะครับผมสีชมพูกับสีส้มก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับผมนี่ ให้เรา ทาสีชมพูไปก่อนเลยนะครับนี่เห็นไหมผสมสีเอานะครับผมมันก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าใคร สีแดงหมดนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับผสมกันนะครับผมเห็นไหมมันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมโอเคทำการลงสีแดงได้เลย โอเคครับผมนี่ พอเราทาสีเป็นสีแดงแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมรูปเนตรวงแหวนของเรานะครับผมนี่สวยงามเลยนะครับพี่นนท์ก็ใช้สีผสมเอานะครับผมเพราะว่าสีแดงหมดนะครับถ้าเกิดว่าใครมีสีแดงอยู่แล้วนะครับผมก็ทารอบเดียวเป็นสีแดงเลยนะครับอันนี้ผสมสีเอานี่สีก็สวยเหมือนกันนะครับ โอเคจากนั้นนะครับผมเราก็ทากาวตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ทากาวเป็นสี่เหลี่ยมนะครับจากนั้นเราก็มาติดไว้ตรงนี้นะครับปึ๊บนี่แบบนี้เลยนี่นะครับผมกาวก็จะเป็นกาวหลอดนะครับผมเป็นกาวหลอดกาวแท่งอะไรก็ได้นะครับผมนี่โอเคเราก็ทาไปเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่ให้เราทานะครับผมทั้ง4มุมนะครับจากนั้นเราก็ติดตามกรอบเลยนะครับผมติดเข้าไปปึ๊บ นี่แบบนี้นะครับแล้วเราก็รีดหน่อยนะครับผมปึ๊บ โอเคนี่ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคจากนั้นนะครับผมเราให้เราพับลงมาปึ๊บ ปึ๊บนี่พับปิดในลักษณะนี้นะครับ พับกลับมาเหมือนเดิมเลยปึ๊บนี่ แล้วเราก็พับด้านข้างรีดหน่อยหนึ่งนะครับ 2 3 4นะครับผมนี่แบบนี้นะครับ กระดาษที่มันเกินมาเราก็ตัดออกได้เลยนะครับขาวๆ ปึ๊บนี่ ทั้งสองข้าง ปึ๊บนี่โอเคพลิกกลับด้านมาปึ๊บนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับวิธีการเล่นนะครับผมนี่ให้เราจับในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ดันเข้าปึ๊บนี่เห็นไหมพอดันเข้า ดันเข้ากันนะครับผมดันเข้าหากันนะปึ๊บนี่มันก็จะเปิดตานะครับเวลาปิดนะครับผมปึ๊บนี่เราก็ปิดในลักษณะนี้แล้วก็เปิดปึ๊บนี่เห็นไหมสวยงามเลยนะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับผมว่าใครจะเอาเป็นเนตรอะไรนะครับผมเนตรสังสาระก็สวยนะครับผมเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาเทวีสุริยานะครับผมนี่เลยนะครับผมก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผมวิธีการเล่นนะครับบีบเข้าปุ๊บนี่เปิดตาปิดตาปุ๊บบีบเข้าปุ๊บเปิดตานะครับในลักษณะนี้เลยปุ๊บปุ๊บนี่โอเคครับผมก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมเนตรวงแหวนนะครับผมกระดาษนะครับผมสวยงามเลยนะครับก็ทำไปเล่นกันได้นะครับผมทำไปโชว์เพื่อนได้นะครับผมเท่ๆเฟี้ยวๆเลยนะครับผม เพื่อนเห็นเพื่อนชอบแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับผมสวยๆเลยนะครับตอบโจทย์แฟนๆ Naruto มากเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
万華鏡 Sharingan。